แล้วลูกหายไปไหนอะบี
เขาก็วิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย
เหรอ
ไปเดินหาสิ
อะไร อะไรอะ
เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆหน้าขาวๆเนี่ย
อะไรแวบๆฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
หน้าขาวๆเหรอ
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยลบไปแล้วลบไปแล้วเมื่อกี้
แมวญี่ปุ่นเปล่า
ไปดูสิ
ไปดู
ตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
นี่มันสุนัขจิ้งจอก
ตัวอะไรครับเนี่ย สุนัขจิ้งจอก
เฮ้ยสุนัขจิ้งจอกนี่ไหนดูสิ จับออกมาสิสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ออกมาจากนาข้าว
อุ้ยนาข้าวมีสุนัขจิ้งจอกญี่ปุ่นด้วยเหรอ
สงสัยเขาไปแอบกินข้าวญี่ปุ่นนะ
โอ้เอาข้าวให้เขากินไหม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ครับเราอยู่ที่คาเฟ่โทมิเอโดะปาร์คกาญจนบุรีครับ
ตอนนี้เรามาที่ตำหนักซามูไร
ตำหนักซามูไร
เนี่ยธงปลาหาซื้อติดบ้านทั้งนั้น
ปลาคาร์ฟใช่ไหม
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
เนี่ยถนนเส้นเนี้ยก็จะเป็นคาเฟ่หมดเลยนะมีนาคาเฟ่มาตะการแต่ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆครับ
ตรงนี้คาเฟ่อยู่หลังทำสึ
วัดถ้ำเสือวัดถ้ำเสือนี่มาแต่ไกล นี่
ประตูทางเข้าอันนี้เขาเชื่อว่าถ้าเดินผ่านแล้วเราจะข้ามโลกไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงเหรอ ไหนลองเข้าไปสิ หุ้ยข้างในมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย
แต่ว่าประตูแบบนี้เขาจะชอบตั้งไว้หน้าวัดที่ญี่ปุ่น
ฮะ คุณดูการ์ตูนมาเยอะไปป่ะเนี่ย
โอ้
โอ้ นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว
เห็นไหมขนาดรูปแมวยังซามูไรเลย
เหรอนี่ร้านเขาน่ารักดีนะ อ๋อมีชุดญี่ปุ่นให้เราเปลี่ยนถ่ายรูปใช่ไหม
น่าจะมีห้องให้เช่า
มีผีบ่อน้ำปะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
มีบ่อน้ำด้วยไปดูสิ
บ่อน้ำอ่ะ
มีบ่อน้ำด้วย
หุยน้ำเต็มเลย
มีแต่หญ้า
กินน้ำมาบีมนี่เขาตักอย่างนี้นะ ป๊าบแล้วก็กิน
เอาหญ้ามากินเอาหญ้ามากิน
สู้
โขกหัวตัวเอง
โอ้โหเองน่ารักเนอะ
อันนั้นอาบน้ำแล้ว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเขากัน
ทำไมล่ะ
ค่าเข้าคนละ100นะครับแลกเครื่องดื่มใน1แก้วปะเข้า อุ้ยข้างใน เต็มเลยอุ้ยเปลี่ยนเป็นขนมเค้กได้ไหม
ขนมเค้กไม่ได้เขาให้แลกน้ำอ่ะ
ขนมเค้กน่ากินนะอันเนี้ย ข่าวว่า
อะไรอ่ะเหมือนเราอ่ะ
ไม่รู้
ไดฟู
อ๋อไดแมวเหมือนเลยอะ
ชาเขียวค่ะคุณลูกค้าเป็น
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ญี่ปุ่นนั่นแหละ
เขามีขนมปลาด้วย
ขนมปัง
ดูดิ
อันนี้แมวสำหรับนั่งแบบนี้ครับ
สวยเลยอะ ปลาเขาขายด้วยนะตัว150เนี่ยธงปลา
อันนี้เป็นแบบบีมกินในเซเว่น
ส่วนใหญ่จะเป็นขนมญี่ปุ่นหมดนะ อุ้ยบีมหน้ากาก
อ๋อเออนะ แจ๋ว
หน้ากากแมวเนี่ย โอ้ข้างบนมีหลายอันเลยหน้ากากแมวอะ
อยากได้สุนัขจิ้งจอก นะ
ขนมญี่ปุ่นขนมญี่ปุ่น
มันก็ต้องรอ
อุ้ย
เดี๋ยวแม่ไป search ดูราคาก่อนเดี๋ยว
ไดโนเสาร์ญี่ปุ่นไดโนเสาร์ญี่ปุ่น แมวญี่ปุ่น มาเรามากินกันครับเราซื้อมาหลายอย่างมากโมจิ
ไข่ไดฟุกุยัง
หยดน้ำอันนี้ขนมปลา ไดฟูกุไม่ใช่เหรอ
เขียว เอาไดฟูกุ
บีมกินอะไรก่อนครับ อย่าพึ่งนี่อย่าพึ่งนี่
อี
นี่
ต้องราดก่อน
เย็น วุ้นนะ
ไหนลองให้ลูกชิมแต่นี้อย่างเดียวก่อน
ชิมเปล่าๆชิมเปล่า
อุ้ย
เป็นวุ้น
ๆชิมเปล่าๆมันเด้งดึงเด้งดึงเลยอะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
แม่ขอชิม
รสชาติเป็นไง
จืด
จืด
แต่เย็น
อยากรู้ว่าตอนยังไม่ใส่
<laughs> เขาถึงให้ใส่ซอสใส่อะไรอ่ะมันได้ว่าหวานหวานบีมบอกจืดแต่เย็น
เย็นเย็น ทานเลยนะ
โอ้โหดูดิ
ดึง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 
ว้าว สวยเนาะ อ่ะผงอะไรครับผงอะไรค่อยๆโรยนะน้ำตาลแน่เลย
ผงถั่ว
ถั่ว
ถั่วเหรอใส่หมดเลย
เขาบอกผมถั่ว
อ่ะกินใหม่กินใหม่กินใหม่
เป็นไงครับ
อ้าว
โหน้ำยืด
ยืดเลยยืดเลย น้ำเชื่อมเนี่ยคล้ายๆน้ำผึ้ง หอมหอมหวานดิ
ต่อไป
กินอะไรต่อไป
ไดฟุกุ
อ่ะเลยอ่ะ
นี่
ตัว
นี่ชาเขียวครับ
ชาเขียวมีลูกสีชมพู
แป้งเขาแบบ
นุ่มดีเนาะ
อ่ะบีมกิน
แป้งเขาแบบหอมมาก
จริงเหรอ
เป็นไง
แป้งเขาแบบอร่อยมาก
เชฟบีมบอกว่าแป้ง
ขนมปลา
ดึงธงออก
ต้องตัด
แม่ตักให้ครับนี่
ชาเขียวเลย
นี่
ขนมเขาอร่อยทุกอย่างนะที่ป้าชิม
ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อ่ะตัดอันนี้ด้วยเหรอ
คัสตาร์ดคัสตาร์ด
คัสตาร์ดอร่อยไหม
หวาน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 อร่อยดิ
นี่คัตตะ
ขอชิมคัสตาร์ดก่อน
ระวังตกนะ
อร่อยนะ
เป็นไง
กินอันนี้
หลงรักคัสตาร์ด
นี่ก็คือน้ำที่เราแลกมากับตั๋วค่าเข้านะครับ3แก้ว ชาเขียว
เสียค่าเข้าแต่ว่าสั่งน้ำได้หนึ่ง
ชาเย็น แล้วก็สตรอเบอรี่อ่ะกินเลยครับ
ครับสตรอเบอรี่ ชาอันนี้จิ้มตรงรูปดอกไม้เลยเขาทำรูปดอกไม้ด้วยดูดิ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ชุด
นี่มาถึงเรายังไม่ได้เดินเที่ยวเลยนะกินอย่างเดียว
ก่อน
เรากินอิ่มแล้วเรามีพลังแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูดนมต่อ
ให้หันปลาให้หันปลา ไปครับ ไปย่อยไปย่อย หุยก่อนอื่นเราต้องไปจองตั๋วรถไฟก่อนครับทุกคน
อุ้ยรถไฟจะมา
ใช่รถไฟจะมาแล้ว
ภายใน2 นาที
บิมไปจองตั๋วเร็ว
เราต้องมานั่งรอที่สถานี
นั่งรอนั่งรอสถานีรถไฟ สถานีโยโกฮาม่า
โทมีฮาสึ
บิมไปไหนเขาบอกซื้อตั๋วไหน
มาแล้ว
ในตั๋ว เอามา อ๋อซื้อตั๋วไหนไปซื้อห้องนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว โอ้
เดี๋ยวนี้เราไปดูแผนที่
ฮะ แผนที่ไหนดูครับเราจะไปไหน
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวสะพานแดง
ไหนครับสะพานแดง สะพานแดง
มัวไป
อีก2 นาทีรถไฟมา
เฮ้ยนั่งรอดินั่งรอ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 รถไฟ อ๋อตรงนี้โอเคนั่ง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 เร็ว
โอ้ยร้อนตูด
ตอนนี้เรารอมา45ชั่วโมงแล้วรถไฟยังไม่มาเลยเราคงต้องเดินแล้วแหละปะ เนี่ย
รถไฟไม่ออก
รถไฟตกรางอยู่ไปเราเดินไปตามทางนี้ปะ บีมเดินไปเรื่อยๆจะไปถึงไหนครับเนี่ย
ไปถึงสะพาน
สะพานแดงเหรอ ไหนตามเข้าไป หุยบีมจะไปถึงสะพานแดงจริงปะเนี่ย ไปถึงสะพานแดงจริงๆด้วยทุกคน นี่วัดถ้ำเสือ โอ้บรรยากาศดีมากครับ
วัดตรงนั้นเรารู้สึกเหมือนเคยไปเลยอะ
ใช่ครับบีมเคยไปแล้ว
น้องบีม
เนี่ยเส้นเนี่ยนั่นเนี่ยคือคาเฟ่ทั้งหมดแถวๆเนี้ย
น้องบีมเห็นตรงนั้นน่ะเหมือนหอคอยปุ๊บจำได้เลยเดินขึ้นเหนื่อย
เหรอ ใช่ไปเราไปสะพานแดงกันต่อ ไป
เขามีเป็นบ้านบ้านน่ารักเนาะ
นี่มีที่ให้นั่งกินด้วยนะ เห็นไหม นำทางเราไปกัปตันบีม หุยเราเดินมานานแล้วว่ายังไม่ถึงอีกเหรอ อ๋อถึงแล้วล่ะหุยถึงแล้วหายเหนื่อยเลยครับสวยมากเลย สะพานแดง ว้าว
เฮ้ย
อะไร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 เดี๋ยวก็ตกจริงอ่ะอุ้ยตรงนี้ต้นข้าวเนี่ย
ใช่
เนี่ยต้นข้าวของจริงนะเนี่ย
ข้าวนาข้าว
นาข้าวนาข้าว
นี้
คนญี่ปุ่นเขามาเก็บข้าวเนี่ย
เข้าญี่ปุ่นเนาะ
โอ้นี่บรรยากาศรอบๆวิวดีงามมากครับ นี่ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะชมวิวทุ่งนาครับ ภูเขา
ว้าววิวสวย
สวยสวยสวยเราต้องข้ามสะพานแดงเพื่ออะไรครับบีม ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเราใช่ไหม ไปข้ามกันแล้วก็อธิษฐานด้วย
แม่ชอบต้นข้าวเขาว่าสวยจัง
เราชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายด้วยการข้ามสะพานแดง วิบีม
เขามารอ
เขาอยากกินนะปลาคาร์ฟอ่ะ
แล้วเขาจะกินพอเหรอ
ไม่พอ ให้กระปุกหนึ่งแล้วไอ้กระปุกหนึ่งเก็บไว้ไปให้ตรงดุนกัน
นี่
มา
แม่พกมา
ให้บีมเทไปก่อนกระปุกหนึ่งอ่ะบีม
ค่อยๆแบบโรยๆไปให้บีว่าเขาไม่ดูหรอกบาสเขา
ดูด
ปากไว้
อุ้ยสวยเนอะ น้ำเขาแบบสีสวยอะ
ดูดิโอ้
โหว่ายแบบอลังการมากเลย
เยอะมาก
เยอะ
โอ้
โหสุดยอด สวยเลยอะ ไกด์ครับไกด์พอเราข้ามสะพานแดงเสร็จแล้วเราต้องยังไงต่อครับไกด์บีมไกด์บีม
เราต้องไปวิ่งผ่าน้ำพุครับ
ฮะ
วิ่งผ่าน้ำพุเพื่อชำระล้าง
นี่ไง เราต้องไหว้ศาลเจ้าแมวก่อนศาลเจ้าอิมาโดะขอพรความรักต้นกำเนิดแมวกวักแห่งโตเกียว
มายืนอยู่ตรงนี้
ยืนไหว้อธิษฐาน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งท่านจะได้รับน้ำมนต์นั่นมันน้ำมนต์มาแล้ว
น้ำมันจริงด้วย
น้ำมนต์จากสปริงเกอร์
แมวให้น้ำมนต์
แมวให้น้ำมนต์แมวให้น้ำมนต์
เป็นสัญลักษณ์
อะไรเด็ก
อ๋อเขาจะ
รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์
บีมน้ำจากนาปะเนี่ย
ฉันไม่รู้
น้ำจากนู้นเนี่ย
บีมไม่เอามานี่เดี๋ยวเปียก
ไม่เหลือ
ตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์นะครับ เขาเปิดสปริงเกอร์ครับแล้วเราต้องลุยฝ่าน้ำไป ระวังลุทางนี้ทางขวา ดูบีม
ด้วยนะคะ
ทางขวา <laughs> เอารองเท้าหลุด เร็วๆ เอาเปียกเปียกเปียก ไป ก็บีอะบอกให้บีมลุยบอกให้อ้อมแห่งนู้นไม่เอา ตอนแรกเขายังไม่เปิดอะนะบีมนะ เอา ไปแล้ว ลุยลุย
ถึงคุณจะมาทางนู้นคุณก็เปียกเหมือนกัน
เฮ้ยนี่เขาวางกับดักเราปะเนี่ย ไปครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในดินแดนหมอก
จริงเหรอ
บีม
หุยตอนนี้หมอกลงแล้วอะหุย สุดยอดเลยตอนมาหมอกยังไม่ลงเลยนะ
เมฆลงแล้ว
เราอยู่นานจัดเนี่ยค่ำมืดเลยอะมีหมอกด้วยดูดิ โอ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
้ ไอ้น้ำไอ้น้ำ อ๋อ แจ๋วเลย
อุ้ยทำไมมันฟุ้งกว่าเดิม
เอาอาหารเข้ามานั่งกินได้เนี่ยแถวเนี้ยมีที่นั่งเยอะ วิเด็กชอบ เด็กบอกลมลื่นครับ นี่ตรงนี้ก็มีที่ให้อาหารปลานะครับปลาคาร์ฟดูดขวดนม
วิตัวทำไมเขาเขียน
อ้าวทำไมมันตัวสีฟ้าฟ้า
เขาโดนย้อมสี
อ๋อน้ำก็เป็นสีฟ้า
จริงเหรอเอามาแล้วมาแล้ว
นี่นะเห็น
เอานอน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  คว่ำลงนี่คว่ำลงบีให้ผอมลูกไปเลย
มาเร็วมาเร็วจุ๊บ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 
โอ้
นี่เขารู้สึกแล้ว ตัวเขานิ่งมาก
บีมโดนตัวเลยเหรอ
ใช่เขาขึ้นมากินอ่ะ
อ๋อเขาดูดออกไปแล้วนะ โอ้ บีดูของบีมไม่ค่อยหลุดออกไปเลย
ดูดนิ้ว
โอ้ระวังระวังขวดล่นบีมจับแน่น
ดูดนิ้วน้ำบีมไม่ได้นะ
บีมต้อง บีมนั่งนี่
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ป่าที่นี่สวยนะ ไว้ก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เขาให้กลับไว้เหรอ
ไม่รู้ดิ บาสเห็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยให้บีมไหว้ <laughs> อุ้ยสวยอะตรงเนี้ยหน้าต่างมองออกไปเป็นทุ่งนา ที่นี่ดีแนะนำเลยอาหารอร่อยด้วยขนมก็อร่อยน้ำก็อร่อย ส่วนค่าเข้า100อ่ะก็มาแลกเป็นน้ำหรืออาหารก็ได้แล้วลูกหายไปไหนอะบี
เขาก็วิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย
เหรอ
ไปเดินหาสิ
อะไร อะไรอะ
แม่เห็นอะไรแวบๆหน้าขาวๆเนี่ย
อะไรแวบๆฮะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
หน้าขาวๆเหรอ
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยลบไปแล้วลบไปแล้วเมื่อกี้
แมวญี่ปุ่นเบ้า
ไปดูสิ
ไปดู
ตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
นี่มันสุนัขจิ้งจอก
ตัวอะไรครับเนี่ยสุนัขจิ้งจอก
เฮ้ยสุนัขจิ้งจอกนี่ไหนดูสิ จับออกมาสิสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ออกมาจากนาข้าว
อุ้ยนาข้าวมีสุนัขจิ้งจอกญี่ปุ่นด้วยเหรอ
สงสัยเขาไปแอบกินข้าวญี่ปุ่นนะ
โอ้เอาข้าวให้เขากินไหม <laughs> ระวังกระดิ่งสะบัดโดนหน้าตัวเองอะ
อุ้ยมีกระดิ่งด้วยอ่ะ
อุ้ยมีเจ้าของอะเนี่ย
เฮ้ยแต่แม่ว่าทำไม ชุดเสื้อผ้าของคุณน่ะ
เหรอ
เหมือนบีมเลยอ่ะใช่บีมหรือเปล่า
ไหนลองเปิดหน้าเขาดูสิ โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ ก่อนกลับบีมซื้อของ
อันนี้จะเป็นหน้าดำ
ซื้อหน้ากาก
อันนี้จะเป็นจมูกดำปากแดง
แมว บีมชอบเอาแมว
สัญลักษณ์คนนะค่ะ
อ๋อนี่สัญลักษณ์ตัวนี้เหมือนจะเท่กว่านะ หรือเปล่า ไม่รู้ดิ เขามีหลายหน้านะหน้าแบบนี้มีนะ หน้าดำๆก็มี
เลือกหน้ากากอยู่ครับตอนนี้เลือกหน้ากาก
หน้าดำๆก็ได้นะแต่ว่า
อันไหนได้ยัง กับแมวไปจ่ายเงิน
อะไร แม่ ต้องใส่ก็ได้ ละ ลายอันนี้ตรงไหนแม่เนี่ย สัญลักษณ์ญี่ปุ่นเลยนะ